นี่ไม่ดูหนังหน้าตัวเองเลยเนาะแก่ก็แก่สึกอยากกินหญ้าอ่อน ต่างกันฟ้ากับเหว
ป้า นี่ดอกไม้ครับ
แหมแหมแหมเดี๋ยวนี้มีซุปเปอร์ฮีโร่หนุ่มหล่อเอาของมาฝากให้ด้วยนะคะ อิจฉาจังเลยค่ะบอส
ถ้าคนอื่นเห็นเดินด้วยกันนะ เขาจะนึกว่ายายเดินกับหลานว่ะ
ถ้าฉันเป็นผู้ชายคนนั้นอ่ะคงอายแย่เลย
นี่
ชิบหายละ ไอ้ตุน3 แต้มเลยว่ะเพื่อน เฮ้ย ไอ้ตุนรอกูด้วยดิไอ้ตุน <laughs> ขอโทษครับป้า
ป้าก็เหรอ ไอเด็กเป็ดเอ้ย
ของลูกค้าหนึ่งแก้วนะคะ
เอามอคค่าแก้วครับพี่
นี่ นาย ทำไมหน้านายคุ้นๆอ่ะ อ๋อ นายนี่เอง
สวัสดีครับป้า
ป้ามันแปลมึงสิ น้อย เรื่องวันนั้นอ่ะ นายจะชดใช้ฉันยังไงฮะ
โอ้ป้าคือผมขอโทษจริงๆครับ คือวันนั้นผมไม่ได้ตั้งใจจะโยนน้ำใส่หัวป้านะครับ
ขอโทษงั้นเหรอ ขอโทษแล้วก็หายโกรธได้อะตำรวจเขาตกงานกันหมดแล้วเว้ย
อ้าวป้า ผมขอโทษป้าแล้วนี่ป้าจะเอาอะไรกับผมอีกฮะ
ลูกค้าคะ วันนี้ทางร้านเรามีโปรโมชั่นวันแม่นะคะ ซื้อ 1 แถม 1 ค่ะ
เอาเลยครับพี่น้องแม่เนาะ
ใครแม่นาย
ยังไงนะคะ
อ๋อคือแม่ผมโกรธผมอยู่นะครับน้องแม่เนาะ เอาเลย2 แก้วพี่
ได้ค่ะ
หนู
เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ครับ
แหม ฉลาดดีเนาะ อ้างฉันว่าเป็นแม่ เพื่อได้กาแฟแก้วหนึ่งเนี่ยนะ
อ้าว ก็ถือว่าเป็นการถ่ายโทษแล้วนะครับผมเนี่ยเลี้ยงกาแฟป้าแก้วนี้ส่วนกาแฟฟรีเนี่ยก็เป็นของผมก็เท่ากับว่าผมได้เลี้ยงกาแฟป้าเป็นการถ่ายโทษไปแล้วถือว่าหายกันนะโอเคปะ
เหรอ ดีจังเลยเนาะ
ด้วยความยินดีครับ
ประชดเว้ย
เอา
เอาเป็นว่าขอบใจนายนะ ที่เลี้ยงกาแฟฉันอะ ฉันหายโกรธนายแล้วก็ได้ แต่คราวหลังจะเล่นอะไรอะก็ดูให้มันดีๆหน่อย อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น
เป็นห่วงเหรอ งั้นก็รับผมไปดูแลดิผมจะได้เชื่อฟัง
บ้า
เอาป้าเฮ้ยยังพูดไม่จบเลย มานี่ก่อนดิป้า ป้านี่ ดอกไม้ครับ เจริญพรโยม
เฮ้ย นาย
Love you. ป้า
นี่ นาย ขึ้นมาได้ไงอ่ะ
นี่ ผมซื้อโคลาลามาฝากป้าครับ มารับดิป้า เร็วๆดิ
เดี๋ยวหนูไปหยิบให้นะคะ
นี่ป้า จงภูมิใจนะครับ ที่มีหนุ่มหล่อเนี่ย ซื้อของมาฝาก ผมไปก่อนละบาย
แหมแหมแหมเดี๋ยวนี้มีซุปเปอร์ฮีโร่หนุ่มหล่อเอาของมาฝากให้ด้วยนะคะ อิจฉาจังเลยค่ะบอส
นี่ ไม่ดูหนังหน้าตัวเองเลยเนาะ แก่ก็แก่ สึกอยากกินหญ้าอ่อน ต่างกันฟ้ากับเหว นี่ ถ้าคนอื่นเห็นเดินด้วยกันนะ เขาจะนึกว่ายายเดินกับหลานว่ะ
นั่นสิ ถ้าฉันเป็นผู้ชายคนนั้นอะคงอายแย่เลยอะ
นี่ แอบนินทาใช่เหรอ
เปล่าค่ะบอส
อย่าให้ฉันรู้นะ ว่าพวกแกแอบนินทาฉัน ไม่อย่างนั้น ฉันหักเงินพวกแกคนละ500ไม่มีอะไรทำแล้วไง ไปทำงานได้แล้ว ไป
นี่ป้า เสียใจเหรอที่เขาพูดแบบนั้นอ่ะ เว้ยไม่ต้องคิดมากนะยิ้มเข้าไว้ นี่
นี่ นาย นายเลิกตอแยฉันสักทีได้ไหม เห็นไหม นายทำให้ชีวิตของฉันวุ่นวายมากเลยอะต่อไปนี้นายไม่ต้องมาหาฉันอีกนะ
สงสัย ป้าเขาคงไม่ชอบกูจริงๆด้วยวะ
รับอะไรดีคะคุณลูกค้า
ชาร้อนแก้วหนึ่งค่ะ
อู้หู เปลี่ยนลุคใหม่เหรอคะ
อยากลองเปลี่ยนแนวดูบ้างค่ะ
ก็ น่ารักดีนะคะ ปกติไม่เคยเห็นแต่งตัวทำผมอะไรอย่างนี้เลย
ก็เพราะว่า
ก็เพราะว่า วันนี้เป็นวันพิเศษยังไงล่ะครับ โอ๊ย
นี่นาย
เท่ป่ะครับ ใส่ผมไปที่
นี่นาย ทำไมนายถึงแต่งตัวแบบนี้ล่ะ
คือเอาตรงๆนะ คือผมไม่อยากให้ป้าเนี่ยโดนมองว่าเดินข้างผมแล้ว เหมือนยายเดินกับหลานอะ
แล้ว
ผมก็เลยแต่งตัวแก่ให้สมกับป้าไง
ฮะ
ว่าแต่ป้าเหอะ ทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้อะ หรือว่า
ไม่ใช่เว้ย ก็แค่อย่าเปลี่ยนแนวบ้างแค่นี้
โอ้แล้วทำไมต้องหน้าแดงอะ
เปล่าแดดมันร้อน
<laughs> ชอบก็บอกว่าชอบดีปากแข็งทำไมอะฮะ นี่ ที่ผมมาหาทุกวันเนี่ย เพราะว่าผมชอบนะ ชอบตั้งแต่วันแรกที่เจอแล้ว เป็นแฟนกันนะ ป้า
เลิกเรียกฉันว่าป้าได้แล้วตอนนี้ฉัน ดูน่ารักดีออก
งั้น ก็เรียกว่าแฟนจ๋าได้เลย
บ้าเหรอ